สุขภาพดีของผู้สูงวัย วันนี้รู้ไว้ไม่ป่วย จะมาชวนเปลี่ยนชีวิตง่ายๆใน เจ็ด วัน ด้วยสิ่งที่เรียกว่า กิจวัตรยามเช้า เพราะหลายคนอาจไม่รู้ว่า แค่เราปรับพฤติกรรมเล็กๆ ตอนเช้า ร่างกายของเราจะตื่นขึ้นทั้งระบบ ตั้งแต่หัวใจ สมอง กล้ามเนื้อไปจนถึงระบบเผาผลาญเลยครับ พร้อมไหมครับ เราจะค่อยๆ ไปทีละวัน วันละหนึ่งขั้นตอน เปลี่ยนเช้าให้มีพลังอีกครั้งในวัยเกษียณครับ วันแรก เริ่มจากการตื่นให้ถูกวิธี คุณผู้ฟังครับ การตื่นนอนดูเหมือนเรื่องเล็ก แต่จริงๆ แล้วคือจุดเริ่มต้นของสมดุลทั้งวันเลย หลายคนพอตื่นปุ๊บ ก็ลุกพรวดทันที ผลคือ เวียนหัว หน้ามืด หรือบางคนถึงขั้นล้มเลยนะครับ แต่ถ้าเราค่อยๆ ปรับการตื่นให้ร่างกายได้มีเวลา เริ่มจากลืมตาช้าๆ ขยับปลายมือปลายเท้า หมุนข้อเท้า แล้วค่อยนั่งห้อยขาข้างเตียง หนึ่งถึงสอง นาที ก่อนลุก จะช่วยให้ระบบไหลเวียนโลหิตปรับตัว ไม่หน้ามืดตอนเช้า งานวิจัยจาก Harvard Medical School สองพันยี่สิบสอง พบว่า ผู้สูงอายุที่ใช้เวลาปลุกระบบไหลเวียนก่อนลุกจากเตียง ลดความเสี่ยงจากการหกล้ม และอาการวูบได้ถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เริ่มเช้าวันแรกด้วยความช้าอย่างมีคุณภาพ ร่างกายจะขอบคุณเราแน่นอนครับ วันที่ สอง ดื่มน้ำถูกเวลา ตื่นปุ๊บอย่าดื่มทันที หลายคนเข้าใจว่า ตื่นปุ๊บ ดื่มน้ำทันทีคือดี แต่จริงๆ แล้ว ถ้าดื่มเร็วเกินไป ระบบย่อยและหัวใจยังไม่พร้อมครับ เคล็ดลับคือ ให้บ้วนปากก่อนหนึ่งรอบ เพื่อขจัดแบคทีเรียในช่องปาก แล้วค่อยดื่มน้ำอุณหภูมิห้องประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย มิลลิลิตร ภายใน สิบ นาทีหลังตื่น น้ำช่วยปลุกการไหลเวียนและระบบขับของเสีย แต่ไม่ควรเย็นจัด เพราะอาจทำให้หลอดเลือดหดตัวและกระตุ้นหัวใจเกินไป จากรายงานของ Japan Genetic Society สองพันยี่สิบเอ็ด พบว่า การดื่มน้ำอุ่นตอนเช้าเป็นประจำ ช่วยให้ความดันโลหิตเช้า หรือ Morning Surge ลดลงเฉลี่ย เจ็ดถึงสิบ มิลลิเมตรปรอท ลองเริ่มเช้าวันนี้ด้วยการยกแก้วน้ำอุ่นขึ้นจิบ แล้วสูดลมหายใจยาวๆสัก สาม ครั้ง เห็นไหมครับ แค่ไม่กี่นาทีแรกของวัน ร่างกายก็เริ่มเปลี่ยนแล้ว วันที่ สาม ยืดเหยียดเบาๆ ปลุกกล้ามเนื้อ การออกกำลังตอนเช้าไม่จำเป็นต้องหนัก ผู้สูงอายุแค่ใช้เวลา ห้าถึงสิบ นาที ยืดเหยียดเบาๆ ก็เพียงพอแล้วครับ เริ่มจาก
หมุนคอ ยกไหล่ขึ้นลง แกว่งแขนเบาๆ ยกเข่าสลับข้าง
หายใจเข้าออกลึกๆ สิ่งนี้จะช่วยเพิ่มออกซิเจนในเลือด และปลุกกล้ามเนื้อให้พร้อมใช้ งานวิจัยจาก National Institute on Aging สองพันยี่สิบสาม บอกว่า การเคลื่อนไหวเบาๆหลังตื่น ช่วยเพิ่มการไหลเวียนเลือดไปสมองถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์และลดความเสี่ยงกล้ามเนื้อตึงจากการนอนนาน ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องเหนื่อย แค่ขยับให้เลือดไหล แล้วคุณจะรู้ว่าความกระฉับกระเฉงไม่จำเป็นต้องอายุน้อยเสมอไปครับ วันที่ สี่ กาแฟ ชา ดื่มให้ถูกเวลา กาแฟกับชาเป็นเพื่อนคู่ใจตอนเช้าของหลายคน แต่ดื่มผิดเวลาก็ทำให้หัวใจเต้นเร็ว ความดันพุ่ง หรือกระเพาะระคายเคืองได้ เคล็ดลับคือ ให้ดื่มหลังอาหารเช้าอย่างน้อย สามสิบ นาที และไม่เกินวันละ หนึ่งถึงสอง แก้ว เลือกกาแฟดำหรือชาเขียวไม่ใส่น้ำตาลจะดีที่สุด เมโยคลินิก สองพันยี่สิบสอง แนะนำว่า คาเฟอีนในระดับ สองร้อย มิลลิกรัมต่อวัน หรือประมาณกาแฟ หนึ่งถึงสอง ถ้วย ช่วยกระตุ้นสมอง เพิ่มสมาธิ และลดความเสี่ยงอัลไซเมอร์ได้ในระยะยาวครับ ดังนั้น เช้านี้ถ้าจะดื่มกาแฟ ขอให้เป็นช่วงที่ร่างกายพร้อมแล้ว จิบอย่างมีสติ แล้วใช้มันเป็นเครื่องปลุกสมอง ไม่ใช่เร่งหัวใจครับ วันที่ ห้า อาหารเช้าที่เติมพลังสมอง มื้อเช้าคือมื้อที่ผู้สูงอายุห้ามข้าม แต่สำคัญกว่าคือต้องเลือกให้ถูก หลักการง่ายๆคือ สาม ส่วน หนึ่ง คือ โปรตีนดี เช่น ไข่ ปลา ถั่ว เต้าหู้ สอง คือ คาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน เช่น ข้าวกล้อง ขนมปังโฮลวีต สาม คือ ผักผลไม้สด เช่น กล้วย มะละกอ หรือผักต้ม งานวิจัยจาก American Journal of Clinical Nutrition สองพันยี่สิบ พบว่า ผู้สูงอายุที่กินอาหารเช้าโปรตีนสูง มีมวลกล้ามเนื้อมากกว่าอีกกลุ่มถึง สิบเปอร์เซ็นต์ และมีพลังงานใช้งานในชีวิตประจำวันมากกว่าด้วยครับ ลองนึกภาพดูครับ
ถ้าเช้านี้มีกลิ่นไข่ต้ม ข้าวกล้องร้อนๆ กับปลาทูย่างแล้วกล้วยสักลูก
ไม่ต้องเยอะ แต่ครบทุกหมู่ นี่แหละครับ พลังของการเริ่มต้นวันดีๆ วันที่ หก แสงแดดกับอารมณ์ดี หลายคนไม่รู้ว่า แสงแดดเช้ามีผลต่อสมองโดยตรง เมื่อแสงแดดกระทบผิวและตา ร่างกายจะสร้างวิตามินดี และเซโรโทนิน ซึ่งช่วยให้อารมณ์ดี ลดซึมเศร้า และช่วยนอนหลับดีตอนกลางคืน จากงานวิจัยของ Journal of Geriatric Psychiatry สองพันยี่สิบสอง พบว่า ผู้สูงอายุที่รับแสงแดดตอนเช้า สิบถึงสิบห้า นาทีต่อวัน มีระดับวิตามินดีสูงขึ้น และลดความเสี่ยงภาวะซึมเศร้าได้ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เปิดหน้าต่าง สูดลมหายใจ แล้วให้แสงแดดเช้าสัมผัสผิวเบาๆ แสงแดดคือยาฟรีที่ธรรมชาติให้เราโดยไม่ต้องจ่ายสักบาทครับ วันที่ เจ็ด ทบทวนและเติมพลังใจ วันสุดท้ายของสัปดาห์นี้เราไม่พูดถึงอาหารหรือการออกกำลัง แต่จะพูดถึงใจครับ การใช้เวลา ห้า นาทีตอนเช้าทบทวนสิ่งที่เรารู้สึกขอบคุณ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัว สุขภาพ หรือแค่ได้เห็นแสงวันใหม่ สิ่งนี้เรียกว่า Morning Gratitude หรือการขอบคุณยามเช้า Harvard Health Publishing สองพันยี่สิบเอ็ด รายงานว่า ผู้สูงอายุที่ฝึกเขียนหรือคิดถึงสิ่งที่รู้สึกขอบคุณวันละ ห้า นาที มีสุขภาพจิตดีขึ้น นอนหลับลึกขึ้น และความดันโลหิตลดลงเฉลี่ย ห้า จุด เพราะสุขภาพไม่ได้เริ่มจากร่างกายเท่านั้นครับ แต่เริ่มจากใจที่พร้อมจะดูแลตัวเองทุกเช้า ครบแล้วครับ เจ็ด วันเปลี่ยนชีวิตผู้สูงอายุ แค่เริ่มจากเช้าที่ตั้งใจ ไม่ต้องมากแต่อย่าหยุดทำ ถ้าคุณฟังครบแล้ว อยากให้ลองเริ่มวันพรุ่งนี้เลยครับ แล้วอีก เจ็ด วันข้างหน้า คุณจะรู้สึกถึงพลังที่กลับมา ขอบคุณที่ติดตามรู้ไว้ไม่ป่วย แล้วพบกันตอนหน้าครับ